ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง CA FM เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
Good morning.
Why you look very fresh?
Try this. Wake up coffee. Wake me up. Wake you up.
ขุดคุ้ย
ลุยเคียร์
เคลียร์จบ ไม่จบ ไม่จบ
เย
เย้
้
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัส่ดีท่านผู้ฟังทางคลื่น เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ CA FM รวมทั้งท่านผู้ชมที่ชมผ่าน Facebook Live เนี่ยเนี่ยแล้วก็ YouTube Live ด้วยนะครับ ในวันที่อากาศร้อนแบบนี้เราก็ต้องแบบสวมใส่เสื้อผ้าที่สบายเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนก็มาในธีมโบฮีเมียนนะคะ ฟรุ้งฟริ้งกันมากเลยค่ะ
เออ เช้าๆแบบนี้อยู่กับพวกเราเช่นเคยครับ กับผมฮายสันติสุขโชคชัย
จูนพัชราภรณ์พิมพ์พัฒน์และกาแฟ Wake Up Coffee Wake Me Up Wake You Up ค่ะ
อืมถ้าเกิดท่านผู้ฟังมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังครับ ก็ส่งข้อความมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่สองสี่สอง ตองสี่ ย้ำว่า สี่สองสี่สอง ตองสี่ นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage รวมทั้ง Twitter ที่ชื่อว่า
ขุดคุยลุยเขี่ยเคลียร์จบ
ขุดคุ้ยลุยเขี่ยเคลียร์จบ นะครับ search เป็นภาษาไทยนะ
ค่ะ
ช่วงแรกเลยที่เราพูดถึงว่าเสื้อผ้าใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เราไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้ ประเด็นที่คุณชมพู่แล้วก็คุณใหม่ดาวิกาไปเดินพรมแดงที่เมืองคานส์
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะคุณไฮ
จะบอกว่าเป็นกระแสแบบดีมากเลยในโซเชียล คือแบบชุดสวยมาก คุณยังไม่เห็นภาพไงผมเห็นภาพแล้ว
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปติดตามดูย้อนหลังนะคะ
เออ เดี๋ยวส่งดูให้เดี๋ยวส่งเลยส่งส่งโอเคโอเค
ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังฟังครับ
มีอยู่แล้วค่ะคุณไฮสำหรับวันนี้เรามี topic เก๋ๆอยากให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกันนะคะโดยเราจะให้ทุกท่านคิดแคปชั่นอะไรก็ได้ตามด้วยแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือเช่นอยู่ดีๆเธอก็ทิ้งฉันไปแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือค่ะ
อืม อืม หรือว่าแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือยังไม่ทันจีบเลยนะ คือว่าจะเอาแฮชแท็กนี้ไว้ก่อนหลังก็ได้แล้วแต่จะดีไซน์เลยครับ ซึ่งเราสองคนเนี่ยก็จะเลือกความคิดเห็นที่โดนใจเราในช่วงท้ายของรายการ
ใช่
ข้อความหรือความเห็นไหนที่โดนใจเรารับไปเลย gift set จากกาแฟ Wake Up Coffee จำนวน ห้า รางวัลเลยครับ ส่วนวันนี้เรามีเรื่องราวอะไรมาขุดคุ้ยให้ทุกท่านได้ฟังกันครับจูน
ประเด็นแรกร้อนแรงสำหรับวันนี้ของเราก็หนีไม่พ้น topic เลยนะคะเป็นเรื่องรักๆคล้ายๆของเหล่าดาราเซเลบคนดังที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ค่ะให้ทายว่าใครค่ะคุณไฮ
อืม อืม ร้อนแรงในตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่พ้นคนนี้แน่เลยหญิงแย้
โอ้ยถูกต้องแล้วค่ะแสดงว่ากระแสมาแรงจริงๆเลยนะคะ
นั่นไง ปรบมือ แล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงอะครับ
เรื่องราวก็เป็นข่าวอึกทึกคึกโครมกันมากเลยนะคะสำหรับการหย่าร้างกันของหญิงแย้นนทพรธีรวัฒนสุข อดีตพริตตี้ชื่อดัง และหมอสองนพรัตน์วัฒนวราอดีตหวานใจสำหรับเหตุผลที่เลิกรากันก็สืบเนื่องมาจากหญิงแย้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเลิกกันเพราะไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันค่ะ
อืม อ๋อแต่ผมได้ข่าวว่าคบกันมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วช่วงที่คบกันไม่รู้เหรอครับว่าเข้ากันไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิคะคุณไฮหญิงแย้ก็ให้สัมภาษณ์ต่อนะคะว่ารู้ว่าเข้ากันไม่ได้แต่ตนเองก็รักหมอสองค่ะก็เลยคิดว่าจะปรับตัวเพื่อที่จะเข้าหากันได้แต่ก็ยังเข้าหากันไม่ได้จึงเป็นปัญหาต้องให้เลิกกันค่ะสำหรับเรื่องสินสอดมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านก็บอกว่าไม่ได้อะไรจากหมอสองเพราะเงินจำนวนสามสิบล้านนะคะก็ใช้จัดงานนะคะส่วนอีกหนึ่งร้อยล้านก็คืนให้หมอสองไปหมดแล้วค่ะ
อืม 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 อืมเป็นที่น่าใจหายสำหรับคู่วิวาห์ใหม่ๆจริงๆนะครับไหนๆเราก็พูดถึงหัวข้อ topic แฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือเราจะมาดูกันดีกว่าว่าช่วงที่ผ่านมามีดาราคู่ไหนที่เลิกกันแบบเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือบ้าง
จริงๆหรือ มาดูกันที่คู่แรกเลยค่ะคุณไฮสำหรับอดีตคู่รักแตงโมภัทรธิดากับโตโน่ภาคินกลายเป็นประเด็น
อืม เออ อืม
Talk of the Town กันเลยทีเดียวสำหรับข่าวเลิกราของทั้งคู่หลังจากเข้าพิธีมั่นแบบสายฟ้าแลบหลังคบหาดูใจกันมาหกเดือนพร้อมสาบานรักกันสุดหวานชื่นท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเมื่อวันที่
อืม
สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
อืมอีกคู่หนึ่งไม่มีใครไม่รู้จักเลยแท็กภรัณยูกับดีเจต้นหอมศกุนตลาครับ
อืม ค่ะ
ทำเอาแฟนคลับช็อกกันเลยเมื่อทั้งคู่ได้ออกมาประกาศว่าเลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหนุ่มแท็กเผยว่าฝ่ายดีเจต้นหอมเป็นคนบอกเลิกเองสาเหตุเพราะปัญหาที่สะสมมานานจนมาถึงจุดที่ไม่สามารถไปด้วยกันได้สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแยกทางกันในที่สุดครับ
อืม ค่ะคุณไฮและคู่สุดท้ายก็ยังคงเป็นข่าวคาราคาซังแบบยืดเยื้อเกือบจะครบปีแล้วก็ยังไม่จบสักทีนะคะ
โหเดาออกเลย
สำหรับคู่รักคู่นี้เลยปีเตอร์ขอบกับพลอยพลอยพันธ์นะคะล่าสุดทั้งสองก็ได้ยุติความสัมพันธ์เซ็นใบหย่ากันไปอีกคู่แล้วค่ะส่วนลูกน้อยทั้งสองคนนะคะน้องแพนเตอร์กับน้องพูม่าจะอยู่ในความดูแลของแม่พลอยค่ะคุณไฮ
อืม อืม อืมเอาเป็นว่าเราสองคนขอเอาใจช่วยทุกคู่แล้วกันเนาะให้สู้ต่อไปแต่ตอนนี้ผมขอเบรกฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาอ่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส รวมทั้งข้อความแคปชั่น topic ที่เราตั้งไว้ผ่าน Facebook Fanpage และ Twitter กับ Topic ที่ว่า Hashtag
เราเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ
เราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ พักสักครู่เดียวครับ
ขุดคุ้ย
ลุยเคลียร์
เคลียร์จบไม่จบไม่จบ
กินมื้อเช้า
พูดได้อะ
พูดอังกฤษก็ได้ Eat breakfast.
ธรรมชาติของร่างกายเราบอกมาให้กินมื้อเช้าทุกวัน มื้อเช้ามีประโยชน์ กระทิงแดงอยากให้กินอาหารเช้าก่อนเริ่มงานทุกวัน
เป็นสิวและฝ้าแต่ไม่กล้าให้ใครดูแล เพราะ
กลัวจะเป็นหนูทดลอง โอ้ยหวั่นใจหวั่นใจ
ไม่อยากเป็นหนูทดลอง มาที่ศูนย์บริการหมอมวลชน ดูแลจริงจัง ราคาจริงใจ
หมอมวลชน
บอกอะไรเหรอคะ บอกไม่ได้ค่ะ เขินอะ อยากรู้จริงๆเหรอคะ อ่ะอ่ะอ่ะบอกก็ได้ นี่ค่ะ Party Dairy Yogurt อะค่ะ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกด้วยนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ
스네일 화이트 미스트 에센스가
ช่วยให้ผิวปูดูนุ่ม ชุ่มชื่น และดูกระจ่างใส Snail White Mist ตบและดูใส ใช้แล้วตึง
ขุดคุ้ย
ลุยเคียร์
เคลียร์จบ ไม่จบ ไม่จบ
อ่ากลับมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เรามาอ่านข้อความที่เราเรียกว่ามันโดนใจสุดๆ จากทางบ้านใน topic ที่เราตั้งไว้ในช่วงต้นของวันนี้ครับ กับ topic ที่ว่าเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ
เราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ ข้อความแรกเลยค่ะคุณฮายจูนขอให้กับคุณเต๋าถงทรายนะคะกับข้อความที่ว่ากว่าเราจะรักกันแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือเป็นการย้อนวันวานความรักกันเลยทีเดียวนะคะ
อืมชื่อคุ้นๆ อืม ข้อความต่อไปผมให้คุณไมเคิลเจนสันกับข้อความที่ว่าให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี แฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือแหมมาเป็นเนื้อเพลงพี่ออฟพงษ์พัฒน์เลยนะครับเนี่ยตอนแรกใครจะอวยพรนะแต่จบด้วยแฮชแท็กนี่เศร้าสุดๆเลยอะ
ค่ะ ค่ะมาต่อกับความเห็นต่อไปกันดีกว่านะคะคุณฮายจุนให้ข้อความของคุณชมพู่อารีนาค่ะกับข้อความที่ว่าเงินที่ยืมตอนคบกันน่ะคืนด้วยแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือเขาว่ากันว่านะคะตอนคบกันข้อดีมาเพียบพอเลิกกันเท่านั้นแหละข้อเสียก็มาเพียบเช่นกันค่ะ
อืม แหมจะเรียกได้ว่าจบสวยหรือจบไม่สวยดีละเนี่ย หนึ่งความเห็นจาก Twitter นะครับจากคุณณเดชน์คอนกิตมิจ๊ะกับแคปชั่นที่ว่าชินกับการตื่นมาแล้วหยิบโทรศัพท์มาเช็คข้อความของใครบางคนแต่เพิ่งนึกขึ้นได้อ๋อเราไม่ได้คุยกันแล้วแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ
ค่ะ ค่ะ โห
ช่างเป็นความเคยชินที่แสนเศร้าเหลือเกินนะครับ
ค่ะและข้อความสุดท้ายที่เราจะเลือกกันในวันนี้นะคะคุณฮายเป็นของคุณเจนนี่เรียนโทสุพรรณ
เศร้าอ่ะ โอ้เล่นโทสุพรรณเลยเชียว
<laughs> จากคอมเมนต์ในเพจของรายการเรากับข้อความที่ว่าถ้าคนที่แอบชอบไปเขาตอบมาว่าขออาบน้ำแป๊บผ่านไปสองเดือนเขายังอาบน้ำไม่เสร็จเลยระวังไม่สบายนะเป็นห่วงแฮชแท็กเราจะจบแบบนี้จริงๆหรือ
เออนี่ต้องได้รางวัลเนาะเออ
น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงนะคะ
น่าเป็นห่วงเนาะคือแบบเป็นคนที่อาบน้ำนานมากนะครับเนี่ยเออยังไงเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเลิกคบกับคนที่ดีในวันนี้เพื่อเจอค่นที่ดีกว่าในวันหน้านะครับใครจะไปรู้เนาะจริงป่ะ
ใช ใช่แล้วค่ะเหมือนกับคำพูดที่ว่าคำว่า
อืม
forever ในพจนานุกรมมีคำอ่านมีความหมายแต่ไม่มีอยู่จริงนะคะคุณไฮ
อืมทำไมมันเศร้าอย่างเงี้ยโอ้โหรู้สึกเศร้าเราจะลากันแบบแบบอารมณ์เศร้าๆอย่างนี้หรอไม่เอาอ่ะเราต้องคืนเคงสิ
<laughs> เศร้า โอเค โอเคค่ะคุณไฮถ้าอยากคืนเครงก็ต้องชงกาแฟ Wake Up Coffee ดื่มสิคะรับรองว่าคืนเครงสดชื่นแน่นอนค่ะ
อื ม โอ้โหโอเคโอเคเดี๋ยวผมดื่มเลยเออทั้งห้าข้อความที่เราเลือกก็จะได้รับ
<laughs>
gift set จากกาแฟ Wake Up Coffee นะครับรอทีมงานติดต่อกลับไปได้เล
เย
ตอนนี้รายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านผู้ฟังทางคลื่น เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ CA FM รวมทั้งผู้ชมที่ชมผ่านเนี่ย Facebook Live แล้วก็ YouTube Live ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่กันจนจบรายการ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งกับกาแฟ Wake Up Coffee Wake Me Up Wake You Up ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้
อืม
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับรายการขุดคุ้ยลุยเขี่ยเคลียร์จบ
ขุดคุ้ย ลุยเขี่ย เคลียร์จบ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นสนุกใช่เนาะ
ขุดคุ้ย
ลุยเขี่ย
เคลียร์จบ
จบ
ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง CA FM เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์